สัปดาห์นี้ลูกกำลังเรียนเสียงแอะแอะแอะ เป็นเสียงสำคัญนะครับ เพราะเป็นสระ เสียงอะกับแอะไม่เหมือนสระเสียงอะ คือสระ A นี่สระของ E นะครับ แต่เราไม่แนะนำใช้ชื่อตัวอักษรเลย ใช้แต่เสียงแอะแอะแอะเราเล่าเรื่องให้ลูกฟังว่ากำลังปอกไข่ แอะแอะแอะและเราจะร้องเพลงแบบนี้นะครับ
Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Eggs in the pan, eh, eh, eh. Crack the egg like this, eh.
เราแนะนำทบทวนทุกวันนะครับ เสียง action และเพลงลูกจะพัฒนาเร็วมากนะครับ